ในกรุงเทพจะเป็นหนังควบฮะ โอ้ยทันสิครับมิตรชัยบัญชาทำทันฮะ เรื่องสารวินนี่ ก็หนังดีนะครับเรื่องสารวินเนี่ย สารวินคือ เดี๋ยวนะ สรพงษ์ชาตรีแสดงเป็น จ่าเลี่ยม จ่าแล่มนะครับแสดงเป็นจ่าแล่มนะครับแสดงเป็นจ่าแล่มนะฮะ หนังเรื่องสารวินครับ พระเอกเป็นนายร้อยตำรวจจบใหม่เข้าไปบรรจุนะครับไปถึงก็โอ้โหจ่าแล่มกำลังยิง นะครับและมีคุณฉัตรชัยนะครับแสดงเป็น ผู้กองของกะเหรี่ยงกอทูเลนะฮะ